อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้กับรายการ Cast By Tery Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนตั้งเครื่องเปิดปิดไฟครับ ไฟที่ฟู่ๆเออนะฟู่ๆไม่ใช่ไฟวงจรนะ ก็ ไปดูการทำงานของมันนะไฟ on ไม่มีไฟนะครับ โป๊ะอ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟ off ปิดนั่นเองโป๊ะอ่า วงจรก็ง่ายนะ ไฟ on ไฟ off โอเคนะครับ ก็ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ก็ อันแรกครับลูกกรงบล็อกอะไรก็ได้ ปุ่มกดนะครับ redstone redstone เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ repeater อันนี้ เออเขาเรียกว่าอะไร sticky piston อ่า แล้วก็ลูกไฟแบบนี้ลูกไฟเอาหลายๆลูกเลยนะครับ ก็ อ่ะหลายๆลูกอะ บล็อก Nether นะครับหิน Nether แล้วก็ป้ายนะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับ อ่า ก็ ขั้นแรกนะครับ เอ้ย ลืมอุปกรณ์อีกอย่างนะครับ โทษ โทษที โทษทีครับ เราต้อง นี่เครื่องยิงอีกอันหนึ่งอ่ะ มันจะครบแปดช่องพอดีแบบนี้นะครับ ก็ตั้งตรงไหนดี ตรงนี้แหละ อ่ะ มืดอ่ะ ขอแป๊บนะครับ อ่า ขั้นแรก วางแบบนี้ วางเครื่องยิงให้มันหันขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกอะไรไปก็ได้ แล้วก็วางหิน Nether ไว้บนนี้กด shift วางนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลอง แล้วก็ใส่นี่ไปครับ แบบนี้ วางปุ่มกดแล้วก็ใส่เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ ลองมากดกันนะ อ่า มันจะติดนะครับ ก็ ปล่อยไว้ก่อนนะครับครึ่งหนึ่ง แล้วก็วางอีกข้างๆ ข้างซ้ายครับ แล้วก็วางปุ่มกดอีกอันหนึ่ง แล้วทีนี้ ระวางไปแบบนี้นะครับ ขุดมาหนึ่งนะ ขุดมาแบบนี้ แล้วขุดแบบนี้ วงจรจะได้ไม่ชนกันนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลากขึ้นมาครับ แล้วก็เลี้ยวมาสองช่องนะครับ แล้วตรงไปอีกสามนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ตรงไปอีกสอง แล้ววางบล็อก วางบล็อก แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่า ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มาสองไปอีกสาม แล้วก็เลี้ยวสอง แล้วก็ลากขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เอ้ย ตรงนี้ขึ้นมาอันหนึ่งครับ แบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ sticky piston แบบนี้ครับ แล้วก็วางบล็อกอะไรไปก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วลองมาดูว่าใช้งานได้ป่ะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปิด ปิด ปิดนะครับ ปิด ปิด ปิดสักนิด ปิด ปิดสักนิดนะครับ อ่า ก็ให้มันเป็นลักษณะแบบไหนดี อ่ะ แบบนี้เนาะ อ่ะ แบบนี้แหละ ที่ได้เนี่ย อ่า ลูกกรงนี่เอามาตกแต่งนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพื่อนะครับ คนดูจะทักว่าเพื่อมึงทำอะไรของมึงเนี่ย นะครับ อ่า ตกแต่งแบบไหนดีอ่ะ อ่ะ ตกแต่งตามที่คุณชอบนะครับนะ อ่ะ สักเท่านี้ก็พออ่ะ จุ๊บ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 อ่ะ เราไปลองดูว่าใช้ได้เปล่า เอ้ย ลืมครับ ลืมติดป้าย เอาป้ายมาทำไมไม่ติดครับ ก็ตรงนี้ครับ ข้างขวาครับ ให้เขียนว่า ไฟ on แบบนี้ครับ แล้วก็ใช่บอกว่า อ่า ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้เขียนว่า ไฟ off อ่า ให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ลองใช้กันครับ ไฟ on โป๊ะ อ่า ไฟจะขึ้นมา ไฟ off ปุ๊บ อ่า นะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามและกดไลค์กันด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ จุ๊บ